ก็คณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบยกเว้นการตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยว ให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทาง สัญชาติจีนและสัญชาติคาซัคสถานครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติเห็นชอบยกเว้นการตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยว ให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทาง หรือว่าเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง สัญชาติจีนและสัญชาติคาซัคสถาน เป็นกรณีพิเศษ และเป็นการชั่วคราวก็คือไม่ต้องขอวีซ่านะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2566 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 โดยให้สามารถเข้ามาท่องเที่ยวและพำนักในราชอาณาจักรไทยได้ไม่เกิน 30 วัน
เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ของเรานะคะ ก็ได้คลี่คลายลงไปแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายหลักของประเทศไทย ยังมีเพียงประมาณ 2 ล้านคน ห่างจากเป้าหมาย 4.3 ล้านคน ส่วนนักท่องเที่ยวคาซัคสถาน เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวตลาดใหม่ ปีนี้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยของเรานะคะ กว่าแสนคน การยกเว้นการตรวจลงตาเป็นการชั่วคราว เป็นกรณีพิเศษจะช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอย่างมีนัยยะ ทั้งนี้ได้มอบหมายให้หน่วยงานความมั่นคง ติดตามประเมินผล หากส่งผลกระทบต่อความมั่นคง และผลประโยชน์ของชาติ อาจจะเสนอครม.เพื่อพิจารณายกเลิกและก็ประกาศค่ะ